อ่าเริ่มที่พี่หนุ่มก่อนแล้วกันครับโปรเจกต์นี้มาอย่างไงคะเดือนพราง
เอ่อจริงๆแล้วผมสนใจในเรื่องของการทำซีรีส์มานะครับแล้วก็เดือนพรางเองเนี่ยเกิดขึ้นจากนักเขียนนะครับก็คือคุณฝนได้เขียนไว้ประมาณน่าจะประมาณหนึ่งปีได้ครับเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยถ้าเป็นพีเรียดเองเนี่ยก็คือเรื่องของของกลิ่นความรักนะครับแล้วพอดีเขาไปอยู่ในส่วนของเอ่อแจ่มน่าจะเป็นแจ่มใสมั้งครับใช่ครับแล้วก็ผมก็เลยไปซื้อของลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาจ้างนักเขียนบทนะครับแล้วก็มีทั้งหมดสิบ อี พี หรือสิบตอนนะครับเรื่องนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่า trailer ที่ trailer ที่เราปล่อยไปเนี่ยจะเห็นความงดงามตามตามตัวละครนะครับที่ถ่ายทอดออกมาครับแล้วก็เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นผลงานที่ออกมาแล้วก็มีการชื่นชมด้วยครับ
นักแสดงที่ได้มาน้องเคนกับน้องแมทธิวยังไงฮะ ตรงปกไหมฮะกับซีรีส์เรื่องนี้
เอ่อ มีเรามีเวลาคุยกันไม่ถึงอาทิตย์นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็ให้โจทย์น้องไปว่าเตรียมพร้อมสำหรับในการถ่ายทำเพราะเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของบทต่างๆเนี่ยเราทำงานคู่ขนานนะครับจริงๆแล้วบทเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับตอนที่เราได้ตัวนักแสดงมาแต่ว่าด้วยความความตั้งใจของน้องนักแสดงทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ทำการบ้านมาในส่วนหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งคือการที่เขาได้ได้แสดงนะครับในเรื่องของการเป็นนักแสดงมืออาชีพของเขาเนี่ยเขาถูกถ่ายทอดและพัฒนาตลอดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านบทนะครับแล้วก็ character ต่างๆนะครับก็ขอชื่นชมตามที่หนุ่มได้บอกไปตั้งแต่บนเวทีแล้วว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็ก้าวกระโดดค่อนข้างมากนะครับ
มาทางผู้กำกับหน่อยแล้วกันครับนักแสดงทั้งสี่คนเป็นไงฮะทั้งคู่ชายชายและผู้หญิง
โอ้จริงๆมีความที่ สปิริตของทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งคู่ฝั่งที่เป็นพระนายฝั่งพระนายก็คือทั้งน้องแมทธิวแล้วก็น้องคีนเองทำการบ้านกันมาอย่างอย่างเยอะมากเพราะว่าด้วย character และตัวละครเองที่ค่อนข้างจะตรงแล้วก็เราต้องพยายามถ่ายทอดอารมณ์ของนิยายที่ พอเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกกับทางนิยายแล้วผู้ผู้อ่านนิยายเองก็ต้องมีความคาดหวังกับตัวละครที่จะถ่ายทอดออกมาในตัวซีรีส์ที่มีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นทางน้องคีนเองกับน้องแมทธิวเองทำการบ้านกันหนักมากว่าพี่พี่ background ตัวละครเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็คิดอะไรแล้วก็เรื่องนี้ไทม์ไลน์ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก ก็เลย นักแสดงก็เลยต้องอ่านทั้งตัวนิยายจนจบแล้วก็อ่านจากหลังมาหน้าจากหน้ามาหลังแล้วก็อ่านจบมันติด loop อยู่ในตัวนิยายครับ
อย่างอย่างตัวภูรินเองก็เป็นแบบหน้าใหม่ด้วย มันต้องกดดันหรือต้องทำการบ้านเพิ่มเติมหนักแค่ไหน
โอ้จริงๆทำการบ้านหนักมากเพราะว่าผมบินเป็นไปอยู่เชียงใหม่ก่อนประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเลยเพราะว่าคุยกับพี่หนุ่มว่าการที่ซึมซับวัฒนธรรมและการที่เราจะถ่ายทอดวัฒนธรรมศิลปะหรือว่าการพูดหรืออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเชียงใหม่เราต้องเข้าไปกินกับตัวมันจริงๆแล้วเราเองไม่ได้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเหนือคนหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ในทางฝั่งของพี่มีมีกับพี่พี่เทียนพี่เทียนมี มีความที่ ผ่านงานละครมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีมีเองตอนเล่นตอนถ่ายทำคิวแรก คืนก่อนการถ่ายทำคิวแรกน้องกระดูกแตก แต่ก็ยังมีสปิริตในการถ่ายทำจนจบ ก็คือในระหว่างการถ่ายทำก็คือถอดเปลือกเข้าถอดเปลือกออก ซึ่ง อันนี้ยอมรับเลยว่าสปิริตของนักแสดงเรื่องนี้ แล้วก็การทำการบ้านของทุกคนมีความที่ใส่ใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดมันด้วยใจจริงๆ
ด้วยเรื่องนี้มันเขียนมาจากนิยายเป็นนิยายนะกลัวแฟนจะแบบเปรียบเทียบไหมครับว่าเป็นนิยายแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆมันก็กดดันเพราะว่าเราเองเป็นค่ายใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองเองว่าเป็นเป็นความท้าทาย ตั้งแต่เราปล่อยไพลอตออกมาเนี่ยเราเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะโดนกระแสดราม่าไหมนะครับในเรื่องของการที่เราจะเอานิยายที่มีผู้ติดตามโดยเฉพาะคุณฝนเองเนี่ยมีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะแล้วนิยายที่เขาเอาไปเดินไปทำซีรีส์เนี่ยก่อนหน้าเราอ่ะอาจจะถูกการเปรียบเทียบสำหรับละครที่ on air ทางช่องวันแล้วก็คือเรื่องของของกลิ่นความรักและนิยายเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต่อเนื่องจากละครซีรีส์ที่คุณฝนได้เขียนขึ้นมาคือเป็นนิยายฉะนั้นในส่วนของการที่เราเอานิยายที่เป็นตัวหนังสือ แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นตัวนักแสดงเนี่ย ชื่นชมในส่วนของคนที่เขียนบทด้วยนะครับแล้วก็น้องอินด้วยนะครับว่าการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครโดยผ่านตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่เราจะทำยังไงให้คนที่ติดตามนิยายและอินกับละครหรือซีรีส์ที่เราทำเนี่ยทั้งสองเนี่ยมา merge เข้าหากันฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่ชื่นชอบนะครับเรารู้สึกว่าคำแนะนำต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะพัฒนาต่อไปนะครับแต่เรื่องนี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้รับความชมนะครับแล้วก็ชื่นชอบในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
มีมีมีบทมีช่วงไหนหรือตอนไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนจากบทนักนิยายมาเป็นบทภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนไหมครับ
ครับ เราคุยกับน้องเมทธิวไอ้น้องน้องน้องอินแล้วก็คุยกับเจ้าของเจ้าของเขียนนิยายนะครับว่าการที่เราจะนำจริงๆนิยายเล่มนี้มันไม่หนามากปกติแล้วการทำซีรีส์สิบตอนมันต้องอย่างน้อยต้องสองเล่มนะครับแต่เนี่ยคือเล่มเดียวแล้วคิดว่าคุณฝนเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นซีรีส์ยาวขนาดนั้นทีนี้เราจะต้องทำยังไงทำให้นิยายเนี่ยไม่เสียอรรถรสของนิยายในเล่มนั้นเราจะถ่ายทอดยังไงเนี่ยแล้วเติมความสนุกสนานเติมความเป็นโรแมนติกเติมความเป็นดราม่าแล้วก็แฟนตาซีเข้าไปสิ่งสำคัญก็คือเรามี location อยู่สามสิบกว่า location ที่ถ่ายทอดนิยายเรื่องนี้ซึ่งทุก location เนี่ยอยู่ในที่ละอยู่ในนิยายเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเราก็เติมแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อยครับ
ฝั่งมาดามฟินบ้างนะคะ ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่าวัฒนธรรมเชียงใหม่แบบเต็มมากๆแล้วก็สถานที่คือเยอะมาก
ก็จริงๆแล้วอะค่ะ ก็จากการที่เราอ่ะดูแลเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็พวกศิลปะแล้วก็อัตลักษณ์ของล้านนามาโดยตลอดจริงๆก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็รู้จักพี่หนุ่มมานานแล้วทำงานด้วยกันมาตลอดหยกเองพอพี่หนุ่มมันบอกว่าจะทำละครดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหยกก็บอกว่าถ้าเป็นละครอ่ะเราเห็นแต่ย้อนยุคแบบภาคกลางมั่งอะไรต่างๆอยุธยาสุโขทัยก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็เชียงใหม่แล้วก็เก่าเหมือนกันนะก็เจ็ดร้อยกว่าปีอะค่ะก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำอะไรที่เป็นสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็เหมือนเล่าเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่หรือภาคเหนือค่ะให้ผ่านจากตัวละครแล้วก็ฉากต่างๆก็จะเป็นการเหมือนว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าอาหารแล้วก็ วัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่แล้วก็การรำอะไรต่างๆด้วย
แหล่งท่องเที่ยวอย่าง
ใช่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ภาษาอะไรโหเยอะมากเป็นเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆค่ะเรื่องนี้สามารถเอ่อสื่อถึงซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยแล้วก็ทางภาคเหนือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ที่เชียงใหม่หลาย
ใน part ของนักแสดงบ้างครับพวกเราก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้
ขยับขยับเข้าไปที่งานไม่ดีเข้าไปที่หน่อย
ถึงบทบาทของเราและการทำการบ้านของเราเป็นยังไง
ความรู้สึกของเราหลังจากที่ร่วมกับ มาร่วมซีรีส์
ไม่ได้บอกครับ
ครับก็ตอนได้รับบทนะครับมัน ผมไปอ่านนิยายมาแล้วเนาะแล้วรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างยากจริงๆแม้ตัวละครมันอาจจะตรงกับตัวผมจริงๆแต่ว่า ความที่มันเป็นยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งผมก็ต้องปรับการพูดผมก็ต้องปรับหลายๆอย่างเลยทำการบ้านหนักจริงๆ ที่จะเข้าบทหรือว่าทำยังไงให้ตัวเองเป็นคุณมาที่ดีที่สุดที่ทำได้ครับก็ ผมคิดว่าพี่อิมก็อาจจะเหนื่อย บางครั้งก็อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ สุดท้ายผมก็ว่ามันออกมา
ในเรื่องของภาษาเป็นอุปสรรคสำหรับพวกเราไหมครับในการทำงานในครั้งนี้
ภาษา
ภาษา
เออสำหรับผมไม่นะครับสำหรับผม แต่ก็อาจจะยากนิดนึงครับเรื่องเรื่องด้วยแบบว่าเออกินแบบไม่ได้ไปเหนือบ่อยครับแบบน่าจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครับที่ได้มีโอกาสไปภาคเหนือครับแล้วก็อาจจะไม่คุ้นกับ คำเหนือบางคำครับมันได้คำเดียวสมาร์ทเจ้า
สาวๆบ้างนะคะ
สาวๆบ้างครับ การร่วมงานกันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพวกเรา
ครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
เจอพี่เทียนเป็นนางสาวเชียงใหม่แล้วหนูเป็น เคยเคยเคยประกวดค่ะแต่ว่าไม่ได้มงใหญ่แต่ว่าเห็นรุ่นพี่ตลอดค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็โหตอนนี้พี่เทียนแสดงคือ เก่งมากๆชื่นชมมากค่ะ จากมายี่สิบ
มีเขาเขินกันบ้างไหมครับด้วยความเป็นเป็นคู่แบบว่าที่
หนูเขิน หนูเขินค่ะแบบยอมรับเลยว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ เป็นแบบหญิงๆด้วยแล้วก็
ว่ามีใครเรียนไทยไหม ใครเรียนไทย
มีใคร train ใครส่วนใหญ่เทนก็จะเรื่องภาษาค่ะแบบคือมีมีเขาก็เหมือนที่น้องบอกว่าน้องไปอยู่แบบพม่ามาแบบนานแล้วก็แบบคำเมืองก็จะเพี้ยนเพี้ยนหน่อย ในฐานะที่เราแบบเป็นสาวเหนือแล้วพูดเมืองคล่องมากก็
เออ
จะช่วยแบบ train น้องแบบว่าบางคำที่มันยากเราก็จะปรับให้มันแบบให้มันง่ายขึ้นแต่ยังเป็นภาษาเหนืออยู่ค่ะ
ว้าว
เราได้มีแบบไปเรียนการแสดง
อุ้ยหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายซีรีส์เนี้ยหนูกำลังเพิ่งถ่ายจากลงค่ะ
ไหลไปที่พม่ามา
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ใหญ่ที่พม่ามาเสร็จปุ๊บหนูรีบรีบบินมาถ่ายที่นี่เลย
มันเป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่สำหรับตัวมีมีไหมกับไอ้เรื่องของภาษาอะไรเราไม่ค่อยถนัดเราเป็น
ไม่ใช่ค่ะบางคำอย่างเช่นคำว่า สุมาเตอร์อะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็อาจจะแบบไม่ชินเวลาพี่ขอบคุณสุมาเตอร์อะไรเราก็จะรู้สึกว่าทำไมคำว่าขอโทษมันยาวจังอะไรเงี้ยเราก็ขัดขัด
แต่ก่อนหน้านี้เราก็อยู่เชียงใหม่มา
แม่นเจ้าแต่ว่าหนูก็ก็อู้กำเมืองก็ได้นะ
เออ อันนี้
พี่หนุ่มนี่ค่ะโทรมาหาหนูทุกวันเลยมิมี่
เออ
น้องต้องอู้กำเมืองทุกวันเลยนะ ก็เลยต้องอู้กำเมืองเจ้า
พี่พี่หนุ่มครับ
ให้พี่หนุ่มฝาก
เรื่องฝากหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยพี่
ช่องทางแล้วก็ความน่าติดตามได้เลย
จริงๆ ถ้าถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกสาวอย่างอย่างน้องเทียนเนี่ยก็เป็นลูกสาวตั้งแต่ต้นเลย ปีห้าเก้าก็ลองน้ำตาลนะครับ น้องมีมีก็ทุกท่านก็คงได้ติดตามเวทีประกวด เพราะว่าเพจนางงามแล้วก็เพจวายตอนนี้วายก็มาเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราอยากจะฝากผลงานเรื่องนี้ไว้ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมเองเป็นบริษัทใหม่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงแต่ก็อยู่เบื้องหลังมาค่อนข้างนานนะครับ อยากฝากติดตามนะครับ ถึงแม้ว่าการการเอ่อ on air ในครั้งนี้จะเป็นช่องวัน สามสิบเอ็ด แต่สื่อทุกสื่อสามารถจะร่วมใจกัน พี อาร์ ในครั้งนี้ได้ และเราจะมี meeting นะครับสำหรับน้องๆพี่ๆสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกำหนดการเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ ทีนี้เราจะมี time frame trip นะครับ หลังจากนี้ไปละครเราจะ on air ในช่วงของเดือนกันยา จบ final คือเดือนพฤศจิกาในวันที่ เจ็ด พฤศจิกา เรามีงานที่เป็งวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะเป็น festival ขนาดใหญ่ก็คืองานเทศกาลลอยกระทง ซึ่งเป็นหนึ่งใน scene สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการจัด meeting แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับ แล้วก็มี fam trip สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ เพื่อไปตามละครนะครับตามเพราะว่าตามรอยซีรีส์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ เริ่ม on air เวลา สี่ทุ่มสิบห้านาที ตอนนี้ช่องวันขยับมาแล้วนะครับ จากเดิม สี่สิบห้า ตอนนี้เป็น สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ ขอบคุณช่องวันมากนะครับ และขอบคุณสื่อทุกท่านเลยนะครับ ที่มาให้กำลังใจสำหรับ น้องๆนักแสดง แล้วก็ให้โอกาสบริษัท เอ็ม จี วาย นะครับ ได้เข้ามาอยู่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิง และเชียงใหม่เนี่ยก็จะยินดีต้อนรับสำหรับพี่ๆน้องๆสื่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ